เดี๋ยวพาไปดูค่ะนี่ค่ะเนี่ยเห็นไหม ต้องก้มลงเก็บเลยค่ะ เก็บมะเฟืองเก็บมะเฟือง
มะเฟืองต้องห่อค่ะ สวยมากอันนี้โชว์แหล่ง
มะเฟืองสวยมากเลยค่ะ เนาะ อันนี้มะเฟืองหวาน
มะเฟืองหวาน
อันนี้เราก็ห่อแบบบ้านๆเนาะก็ได้ผลดีนะคะเนี่ย นะสวยงาม ลูกใหญ่มากเลย
มาถ่ายต้นสิ
เนี่ย มะเฟือง นี่มะเฟืองเราคอยตัดเนาะให้มันเตี้ยเราจะได้ห่อได้ทุกลูกง่ายๆนี่ค่ะ อันนี้ห่อไว้แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะนี่
ห่อแล้วสุกแล้วค่ะเนี่ยที่ต้นนี่ก็จะสุกแล้ว
นะ นี่ ก็จะสุกแล้ว
นี่ก็สุกยังไม่แก่
อันนี้ต้นละดินเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะนี่ โอ้นี่ค่ะ
นี่นะลูกนี้เหลืองอร่อยหักแล้ว
นี่ค่ะ
ว่าจะไม่เก็บแล้วเหลืองอีกแล้วแต่ลูกเล็ก
<laughs> ได้อีกแล้วได้แล้ว ดูค่ะ อันนี้เราพามาดู
เหลืองมากเลยงอมแล้วค่ะ
นี่ถ้างอมอย่างนี้นี่แก่มากเหลือง
สุกแล้ว
สุกแล้วอย่างนี้หวานมากเลยนะคะเนี่ย
หวานอร่อย
หวานอร่อย อันนี้เราพามาชมหลังจากที่เราห่อแล้วเนาะ นี่ค่ะต้นเขาจะเตี้ยนะคะเนี่ย นี่ค่ะเราคอยตัดเขานะคะเนี่ยนี่ค่ะดูต้นนะคะ ค่ะ
มะม่วง
มันจะทำให้เราห่อได้
นี่มะม่วง
อันนี้แถมค่ะมะม่วงกำลังออกช่อค่ะมะม่วง
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนะคะ
นี่เป็นลูกแล้วเห็นไหมนี่
นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณสุรีพานดูนี่
นี่เป็นลูกแล้ว
แล้วแก้วขมิ้นนี่ต้องห่อไหมคะ
ไม่ต้องห่อก็ได้ค่ะผลไม้เปรี้ยว
อ๋อไม่ต้องห่อก็ได้นะคะอันนี้งาม
ห่อก็จะสวยงามขึ้น
อ๋อถ้าห่อลูกเขาก็จะสวยโอเคค่ะ
นี่ดอก
นี่พาไปดู
โอ้ยลูกนี้ลูกใหญ่เอาอยู่ไหมเนี่ยมันเยอะแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูค่ะนี่ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
ลูกนี้ก็ใหญ่แล้ว
ต้องก้มลงเก็บเลยค่ะเพราะถ้าเราแต่งอย่างนี้นะคะ
นี่ก็ใหญ่แล้วแต่เอาไว้ก่อนก็แล้วกันกินไม่หมด
นี่ค่ะ เนี่ยโอเค
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อันนี้เอาไว้ก่อน นี่เห็นนะนี่ให้ดูนะคะเนี่ยเขาเตี้ยมากเลยนี่ค่ะ
แต่ลูกนี้มันเหลืองแล้วนะ
เนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้เราจะสามารถห่อได้ทุกลูก ค่ะ
ลูกนี้มันเหลืองแล้ว
เอาได้อีกลูกแล้วค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะสุกไม่เท่ากันเนาะเราก็ต้องมาคอยดูนะคะ ต้องมาคอยดูว่า
ลูกนี้เหลืองแล้ว
โอเคค่ะ
งอมเลย
มะเฟืองหวานลูกใหญ่ อย่างนี้นะคะ
อุ้ย
อ้าว
หล่นเลย มันไม่มืดไปแล้วเหรอเนี่ย
นี่ค่ะนี่เห็นไหม
เห็นด้วยเหรอ
ได้เยอะเลย
หน้ามืดหมดแล้วมั้ง
อันเนี้ยดูนี่ค่ะเห็นไหม ถ้าเราคอยตัดเขาให้ต้นเขาเตี้ยขนาดนี้นะคะ การห่อก็ง่ายการเก็บก็ง่าย ก็จะได้ผล
ลูกนี้อยากไปด้วยยังไม่เหลืองดีเลย
ดกมากนี่ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะคะงามมาก นี่ค่ะ
เดี๋ยว นิดนิดอยากไปด้วย
ลูกนี้ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็จะเก็บขนาดนี้เนาะ มันก็จะอมเปรี้ยว ถ้าให้เขาเหลืองนิดนึงเขาก็ จะหวาน <laughs> เต็มเลยค่ะ ได้ผลนะคะได้ผล นะนี่เราใช้วิธีห่อคล้ายๆฝรั่งนะคะ ใช้ถุงเนี่ยค่ะถุงแบบนี้แล้วเราก็ห่อ ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
มะม่วงสองลูก
นี่แถมชมต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ
ถ้ามีเตี้ยๆมีลูกเหรอข้างในนั้นนะ ออกก่อนนะ ยังไม่โต
นี่เขามีรุ่นออกก่อนเนาะออกก่อนก็ เป็นลูกแล้ว อันนี้รุ่นนี้เขาออกก่อนใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นนะมั้งมันมืดแล้วในเนี้ย
เห็นนี่
มามืด
เขาออกก่อนแล้วเนี่ยอันนี้ช่อนี้ออกทีหลัง อันนี้เราก็ต้องคอยแต่ง ชมต้นมะม่วงอีก นิดนึง
ดอกไม้สวยๆก็มีนะ
แอบชมดอกเข็ม
ดอกไม้สวยๆ
ดอกเข็มก็สวย
โรยแล้ว
เนี่ยนะเนี่ย ดูสวยนะนี่ถ้าเราดูไกลๆ ต้นมะเฟืองต้นมะเฟืองนะสูงกว่าเรานิดเดียว การห่อมันก็จะง่ายได้ผล ดี โอเคค่ะวันนี้
เยอะแล้วกลับบ้าน
ได้เยอะแล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> ค่ะ ส่วนพอเพียง กลับบ้านแล้วค่ะได้มะเฟืองแล้ววันนี้ สวัสดีนะคะ